โอเค อ่ะฮะ นี่คือเกมอะไรเอ่ย เกม Borderland ฮ่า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  โอเค อันนี้ก็ <laughs> ทำ walkthrough เกม Borderland ครับท่าน <laughs> ก็เป็นเกมเก่านะ ตั้งแต่2-3 ปี 2-3 ปีที่แล้ว ก็อย่างที่ว่า อย่างที่เคยบอกว่าชอบเล่นมากมาย ก็เลย จะเล่น walkthrough แต่นี่ก็แบบว่า ไม่ได้เล่นคนเดียวครับท่าน เล่นกับน้อง น้องสาว เป็นน้องสาวไม่แท้ เป็นลูกพี่ลูก น้องนะ
All right, Baghdad, time to wake up.
เป็นผู้
<laughs> It's a beautiful day,
หญิงอ่ะ เราเล่น Borderland อ่ะ
full of opportunity.
ซึ่งคุณเธอก็อายุแค่ 13 เท่านั้น 13 หมาดๆ <laughs> ใครอยากจีบนี่ติดต่อได้ครับท่าน <laughs> ไหนลองพูดซิ
อ้าวสวัสดีค่ะชื่อน้องมีนค่ะ
<laughs> นะ ก็จะเล่นแลนกัน ก็เล่นแลนผ่านอินเทอร์เน็ต ก็ไม่รู้ว่าจะมีเหตุขัดข้องอะไรหรือเปล่า ประจำที่เลยค่ะ น้องมีนค่ะ ก็ถ้าขัดข้องไงก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่า ก็จริงเล่นแลนกัน แล้วก็เลยพักหนึ่งแล้ว แต่ว่า ยังไม่เคยแบบนะ อัดก็ไม่รู้ว่านะ <laughs> จะเป็นยังไง อันนี้ก็เข้าแบบ intro ของเกม ก็ Borderlands 2K เกม บุช อือฮึ
Next stop, Firestone Depot.
ก็เล่นรอบแรกเลยแล้วกัน
Time to gather up your stuff.
จริงๆเกมนี้มี2 รอบ
Who's getting off the bus?
รอบแรกก็
You with the sniper rifle and the crazy mask.
นะ ธรรมดารอบ2ก็ระดับยาก ตรงนี้ก็
<laughs>
นะขอรอบแรกแล้วกัน <laughs> อันนี้มี4
You look like a Truxican wrestler moonlighting as a dominatrix, man.
character นะครับ ใครเล่นก็คงรู้
And you, soldier man.
แต่ว่าถ้าใครไม่เล่น ก็จะบอกว่ามี 4
<laughs> Are those armor pieces from the Crimson Lance you're wearing?
character อันนี้
And what's your story, young lady?
Soldier นะ ก็เป็นแบบ
What can you do? <laughs>
เป็นทหารเก่า อันนี้ก็เป็น
Perhaps you can bake us all a wonderful cake.
แบบนักเวทอะไรประมาณนี้ ฮ่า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 
<laughs> And you, beef stick in the back.
อันนี้บีฟนะครับ
<laughs> I'm not gonna make fun of you.
เป็น แบบพวก skill แบบตีต่อยตีนะ
Your burps smell of blood, and you growl like a rabid animal.
ตัวใหญ่
Anyway, I've got some advice for all of you.
อ่ะฮะ แล้ว ก็นี่
It's tough out there, and you won't be able to just beat up on whatever you please until you're ready.
วันนี้ Hunter เป็นนะ sniper แบบ skill sniper อะไรเงี้ย
Sure, you can take from the bandits or buy things in the wild, but equipment you buy from my stores are guaranteed, and if you die,
เก่ง sniper แล้วก็มี Blood Wing มีนก เป็น เขา เรียกว่าอะไร เป็นอาวุธ อะ
you can't get your money back because you're dead.
ก็ไม่เชิงอาวุธแต่เป็น skill นะ
I kid.
ปล่อยนกไปฆ่า ศัตรูได้อะไรเงี้ย
No need to be so serious here.
อันนี้ก็จะเล่น
And if you're looking for the vault,
อดี Hunter ครับ เพราะว่าเป็น ตัวที่โกงที่สุดใน
you're going to have your work cut out for you.
เกม ฮิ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 
But
Don't be alarmed.
รอ แป๊บนึงหนู
I need you to stay calm and don't let on that anyone is talking to you.
มีน <laughs> หนูมีนไม่มีใหม่ครับ
Start making your way off the bus.
ก็นะ
You don't have any reason to trust me, but I need you to believe that I'm here to guide you.
ก็เห็น หนูมีเล่น ก็ เขาดูว่าหนูฝีมือคุณเธอเป็น
I'm here to help you find the vault.
ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
In a moment, you'll be greeted by a funny little robot.
ตะโกนมาได้หนู
Do everything he says.
แต่คงไม่ได้ยินหรอกนี่อยู่ คนละห้องกันเลยทีเดียวเชียว
You'll know what I mean when it happens. I'll contact you again soon.
อันนี้เราก็เริ่ม ก็เป็นนะแพนดอร่าดาวแพนดอร่าใช่ไหม เราต้องแบบ ประมาณว่ามา เสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ย
Well, we're here. <laughs>
แต่อย่างว่า แล้วแต่ character จะมีในเรื่อง
Don't worry about saying goodbye.
ตัวเอง
I'm sure we'll be doing this all again soon enough. <laughs>
อือฮึ
Get off my bus.
เอา ไล่กูเฉย จึงจ่อย ชิบ การนี้คุณฮันเตอร์นะคะ ก็ลงมาจากบัส แล้วก็เกิดอะไรขึ้นอีกเอ่ย <coughs> ก็เป็นเกมเก่านะ แต่เป็นเกมที่สนุก ตอนนี้ออกภาค2 จะออกภาค2แล้ว ไม่รู้ออกยัง ก็ ไหนๆคุณมีนมาอัญเชิญมาพูดซิว่าสนุกแค่ไหน หนูชอบไหม
See you next time.
หนูบอกไม่เอาค่ะ หนูขี้อายค่ะ
Welcome to Firestone. I am CL4PTP. You may call me by my locally designated name, Claptrap.
คุณ น้องมีนมากระซิบกระซาบ ครับ บอกหนูขี้อายค่ะ
Before continuing, please accept this Echo communication device and heads-up display,
พี่เอ๊ ไม่
ก็เดี๋ยวจะดู
provided free of charge by the Dahl Corporation.
แป๊บ หนึ่งอะ ตอนนี้คุยแครปแท็บก่อน อันนี้ก็เป็นหุ่นที่คอยเชื่อเรือครับ ปีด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  ก็จะคอยแบบนะแนะนำเราอะไรอย่างงี้ อันนี้โหลดเลือดนะ อันนี้โหลดกระสุน อ่ะปีดปีดปีดดิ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 ด
Great! I detected your Echo device is fully functioning.
อย่ามา ชิ
This way, please.
อ๋อ เปลืองเปลือง โอเค เดี๋ยวต้องนะ ดูแบบ คู่ขาก่อน <laughs> เตรียมให้คู่ขาแบบว่าเข้ามาจอยก่อนก็เดี๋ยวถ้าจอยกันได้เรียบร้อยก็จะ กลับมาใหม่แป๊บหนึ่ง โอ้ กลับมาแล้ว โอ้ กว่าจะแลนได้ครับท่าน เอื้อ อวม เอือก <laughs> โอเค ทีนี้ก็เข้าเกมสักทีนี่ครับ คุณมีนครับ มีน 1 2 3 4 5 อะไรเนี่ย ดูดิเดิน ยึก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  ก็สำคัญเลยครับท่าน เก็บ กระสุนทั้งหลาย ไม่ต้องหรอกคุณมีน <laughs> เฮ้ย ชึบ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  <laughs> อ่ะไปเก็บปืนข้างบนกันก่อนทีเดียวเชียว จึง เอ้ยขี้โกง เฮ้ย SMG อ่ะ
This is amazing.
อีอันนี้เลเวล4ถึงจะใช้ได้อ่ะ บ้าป่ะ เอาไงดีอ่ะ น้องมินเอาอะไร เอา ดีละ SMG น้องมินแรงเท่าไหร่ อ๋อ แต่นั้นเลเวล6เอ้ย เลเวล4ถึงจะใช้ได้ นี่ ไอ้แครบ แครบแถบบอก เอ้ย ทำไรกันเนี่ย ให้เก็บเงินนะมิน ในบ้านนั่นอ่ะฮะ แน่เดี๋ยวพี่ไปหาแครบแท็บ ว่าไงแครบ จึ๊บ
Step right up. This is the new U Station.
อ่า ฮะ นี
When you use this device, your DNA profile is automatically identified and stored.
่ นี่เอา
Please activate the new U Station now.
หัน สะโพกมาสิจ๊ะหนู เลิกเดินสักที <laughs> อันนี้ enter name โอเค ชุดก็สีเดิมนี่แหละ จึง เอา อ่ะ โอเค ถูกแล้ว
Excellent! Now that your DNA is registered, you have the best in horrific death and dismemberment insurance. Should an unfortunate fatal incident occur, your new you will appear at the nearest station. Now we can head into the peaceful town of Firestone. This way, please.
This away please. Firestone. <laughs> แถบบอกจะหันดูใครดูใคร
Is that... Oh no, not again!
ไม่เดินหนีอีกแก ไอ้น่าเบื่อให้นักซิ่งไว้ เริ่มครับท่าน ไปคุณมิน Lady First
Are they gone?
คุณมินพูดมั่ง ดีปะโถ
Those bandits really have it in for us claptraps.
เอ้ย
Using us as target practice is not part of our programming. And open! Yes!
ปาก
Oh.
มุกโบราณโบราณไว้ให้ครับ
Oh no!
เออ รีโหลดยิ่งกว่าเต่าอีก เอ้ย เอา อันนี้ครับท่านได้ปืนมายิงชาพดโกรธ อ่ะเกริกเกริก อารีโหลดเกริก เกริบ เกริกเกริกเก็บกระสุนคุณเธอโอ้ยมีแต่ SMG อ่ะขี้โกงว่ะ ชิบ เฮ้ขโมยเงิน ชิบ เอ้ยมีกระสุนในนี่ไหม sniper เดี๋ยวนี้กัน ตามส้วมอ่ะก็มีเด้อครับเด้อ โอ้ มี pistol เย่ทุเรศ เล่นรอบแรกก็จะได้ของอุบาทขนาดนี้เลย เต็มแหละ เดี๋ยวให้มันเดินมายิงไม่เดินเอ้ยมันไม่เดินมาวะ โดนไหมโดนไหม เอ้ย เฮ้ย เอาโดนไหมเนี่ย
That was a doozy.
<laughs> โทษที นะเธอสมกับเป็นสาวแกร่งครับท่าน เดินลุยเดี่ยวอ้าอ้า น่าแล้วก็เปิดกล่องเปิดหีบเฉย นายเวนเอาอันไหนเอ่ย
That looks like it could do some damage. Okay, let's get this gate open.
เหรอพี่เอาราคาแพงเหรอ โทษที
These controls seem to be damaged. Have no fear, I'm sure I can do it. This isn't working.
เอ้ยไม่ทำงานอ่ะช่วยไหมนี่เนี่ย
Quick, this way!
ชึบติดกดไลน์กดซี <laughs> เงิน เอ้ยอย่ายิงนะ เดี๋ยวมีศัตรูมาเด้อครับเด้อ นั่น เอ้ย reloading เด้งเดิกเดิก ฆ่ามันไม่หนูขา ตายยากกันนักนะ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนอาวุธแป๊บนึง ปืนมันช้าว่ะ น้องอันนี้ดี รอบแรกอะไรเงี้ยเออ น้องนะเอ้ยน้องมีน่าจะเอากระสุน SMG นะ โมครับมีหลายน้องเกิน แล้วยิงผู้หญิงเหรอ นั่นไงกล่องกระสุนไปหยิบสิ ให้หยิบกระสุนไม่ให้หยิบเงินไว้ให้ รอเขาด้วยตัวเอง เฮ้ย เอา ซะงั้น ยิงหัวกระบาล อ้าว เฮ้ย นี่ใช้ช็อตกันเธอ
Excellent. I knew you were the right choice, friend.
โอ้โห โคตรห้าวเลยอะ
Now go. I'll contact you again soon.
ไรเฟิลมันอืดอ่ะ เอ้ย โอ้ย อืด อุบาท
Attention citizen of Firestone! There is no cause for alarm!
จริงๆแล้วเล่นเกมนี้
Dismemberment has resolved the problem!
ฮะ จบรอบ2
Well, shoot, I thought I was a goner that time.
ไปแล้ว2 รอบ เจอปืนที่แบบว่า
Damn bandits won't leave us alone.
สุดยอด แต่ไม่ถึงสุดยอดที่สุด
Had to lock the place up tight.
แต่ก็ดีกว่า นี้
I'll let you in. Come on. Damn it. Blasted circuits are on the fritz again. Give it a go from the switch out there, would you?
จึง โห ระดับยากด้วย <laughs> เปิดประตูมันยากขนาดนั้น
Now that you've selected a mission, you will notice that a new icon has appeared on your heads-up display.
เลย อันนี้ เปิดประตูให้ ดร. เซตนะครับ เซต ซิดเซต
That's a waypoint. The waypoint will tell you where you need to go, depending on what mission is currently active in your mission log.
Waypoint จึงกดเลยค่ะหนูค่ะ ก็ถ้าคนชอบเล่นก็จะนะ เห็นแบบเบื่อแล้ว <laughs> แต่ละซีน ซับมัน
Thanks for opening her up again.
เฮ้
Mean said, they don't let me cut on folks anymore since I lost my license, so
Is there no end to my power?
now I keep the med vendors round here up and running. From the vendors, you can buy all the healing you could ever want from a real doc.
มาเอาเงินสิคะคุณหนูค่ะ
Thankfully, without the vault is a myth you'll get yourself killed lecture.
Now that we're done with all that, please follow me and I'll open the gate for you.
เอ้า
You know what you need to know.
<laughs> หมอยังพูดไม่จบเลย หมอยังบ่นอยู่เลยครับท่าน เอา <laughs> เดินทะลุ โอ้ เดี๋ยวมีศัตรู ปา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  เอ้ย อย่ายิง อย่ายิงผู้หญิง ไปตีมัน ตีมัน
Looks like he got under Nine Toes' skin. Don't worry, he'll get what's coming to him.
มีเลือด นะ ห
You did it!
นู
I knew you were the right choice. Oh, that poor little robot needs our help. Would you kindly give him a hand?
Oh my God, I'm leaking.
นี่ไงน้องมีนไปเอาเนี่ย repair kit อ่ะ แล้วก็เลยไปเอาเลือดที่อะไรนะ
Please don't
ที่ห้องหมออ่ะ มีอยู่
I can
อันนี้ก็ช่วยหุ่นนะครับท่านแครบแทบแครบแครบแทบแทบแทบ เมาส์เร็วจังเมาส์เร็วเมาส์ช้าโอเค
That little robot is hurt.
เจ๋ง
He isn't going to last very long without attention.
Robot is hurt
Why don't you look around for something to fix him up?
อ้าวคุณเธอนั่นไงทำไมไม่เอาเรา ปะโถเวรของกรรม ก็ยังงงว่าทำไมเธอยังพูดนะคุณนางฟ้ายังพูดอยู่ เห็นไหมคะฮะคุณมีนะฮะอ้าวส่งเฉย
Aha!
<laughs>
Good as new, I think. Am I leaking?
เป็นหุ่นกระป๋องที่ตัว ใหญ่มากมาย
He seems to be okay. Now is the time to get moving and play your part in the journey to come.
อันนี้ quest ต้องทำอะไรฆ่าสแก๊ก5ตัว5ตัวอีหนู
Get me out.
เจิงเจิง อ้ยา ถ้าดูเปินเดอุ บักได้อีก
Thank you for visiting
โอ้
Farewell, traveler, and be sure to say hello to
เฮ้ยมันยังงับก้นแล้ว
Pandora. I shall now research.
ติงติงติง
That ought to do it. I'll see you in a few.
ชุบ อ้าว เฮ้ เฮ้ตรงนั้นอะไรอ่ะอันนั้นก็มีนี่ กระสุน มาเอาดิ อ้าวอีหนูเร็วๆด่วน